สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับหนังสือเล่มหนึ่งค่ะ ซึ่งเป็นหนังสือที่อธิบายเกี่ยวกับฮอร์โมนต่างๆที่อยู่ในร่างกายของคนเราค่ะ ซึ่งฮอร์โมนเหล่านี้นะคะ จะมีส่วนในการช่วยชะลอความแก่ชราของเราด้วยนะคะ ค่ะ หนังสือเล่มนี้นะคะ เราก็ไม่ได้อ่านโดยตรงหรอกค่ะ แต่ว่าเราไปฟังรีวิวมาจากช่องของคุณหนูดีเบรนเวิร์คค่ะ ซึ่งช่องนี้นะคะก็จะอธิบายเกี่ยวกับ อ่าเนื้อหาต่างๆที่อยู่ในหนังสือนะคะ ก็เขาอธิบายได้ครอบคลุมมากเลยค่ะ สามารถไปดูได้เลยค่ะ เราก็จะสรุปจากคลิปนี้มาอีกทีค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เรามารู้จักชื่อหนังสือเล่มนี้กันค่ะ หนังสือเล่มนี้นะคะ มีชื่อว่าอ่อนวัยแน่แค่ปรับฮอร์โมนค่ะ ค่ะ ผู้เขียนนะคะก็คืออิเดยุกิเนโกโรค่ะ แล้วก็ผู้แปลนะคะอนิสาเกมเผ่าพันธุ์ค่ะ ค่ะ หน้าปกของหนังสือเล่มนี้นะคะ ก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะมาดูเนื้อหาคร่าวๆของหนังสือเล่มนี้กันนะคะ หนังสือเล่มนี้นะคะ เขาจะพูดเกี่ยวกับว่าฮอร์โมนเนี่ยคืออะไร เพื่อนๆสงสัยกันใช่ไหมล่ะคะ ใช่ เราก็สงสัยเหมือนกันว่าฮอร์โมนเนี่ยคืออะไร ทำไมร่างกายเราต้องการขนาดนั้น เออ แล้วก็ต่อมานะคะ ก็จะพูดว่าแบบในร่างกายของคนเราเนี่ยมีฮอร์โมนชนิดไหนบ้าง มีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ทำไมเราต้องสนใจเรื่องฮอร์โมน นั่นน่ะสิ ทำไมเราต้องสนใจเรื่องฮอร์โมน สงสัยใช่ไหมล่ะ ต่อมานะคะก็เป็นเนื้อหาสุดท้ายนะคะ ก็คือต้องปรับชีวิตยังไงให้ให้ฮอร์โมนของเราเนี่ยมีความสมดุลมากขึ้น แล้วก็มีความสมดุลมากที่สุด เพื่อที่จะให้ร่างกายของเรามีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เพื่อนๆเคยสงสัยกันไหมคะ ว่าทำไมอยู่ๆเราก็ดูแก่ลง ทำไมไม่มีกระจิตกระใจที่จะทำอะไรเลย ทำไมแบบป่วยบ่อยขึ้น อาการพวกนี้นะคะ ก็จะเกี่ยวข้องกับฮอร์โมนล้วนๆเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เรามารู้จักฮอร์โมนกันค่ะ ว่าฮอร์โมนเนี่ยคืออะไร ฮอร์โมนนะคะ เป็นสารที่สร้างขึ้นแล้วก็หลั่งออกมาจากต่อมไร้ท่อค่ะ ซึ่งแตกต่างจากสารสื่อประสาทนะคะ โดยในร่างกายของเรานะคะ สามารถสร้างแล้วก็หลั่งอะไรต่อมีอะไรมากมายเลยค่ะ แล้วก็สามารถทำละทำงานได้หลากหลายรูปแบบ เพื่อให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ โดยกระบวนการคร่าวๆของฮอร์โมนนะคะ ก็คือฮอร์โมนเนี่ยจะถูกสร้างที่ต่อมไร้ท่อค่ะ พอมันสร้างเสร็จใช่ไหมคะ มันก็จะหลั่งไปส่วนต่างๆของร่างกายของเราค่ะ โดยอาศัยอะไรรู้ไหมคะ โดยมันจะอาศัยของเหลวหรือว่าเลือดค่ะ เป็นตัวนำในการนำพาฮอร์โมนไปยังเซลล์เป้าหมายค่ะ ซึ่งเซลล์เป้าหมายนี้นะคะ ก็จะมีตัว receptor ในการรับฮอร์โมนไว้ค่ะ เพื่อที่จะสามารถนำไปใช้ประโยชน์ในส่วนต่างๆที่ส่งฮอร์โมนไปอะค่ะ โดยระบบฮอร์โมนนะคะก็ยังเป็นกลไกที่ช่วยคงความอ่อนเยาว์อ่อนวัยด้วยนะคะ แล้วก็สามารถช่วยให้เราเนี่ยสุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยค่ะ แต่ว่าพอเราอายุเกินเลขสองนะคะ กลไกฮอร์โมนเนี่ยก็จะเริ่มเสื่อมลงค่ะ ต่อมานะคะ เรามารู้จักฮอร์โมนที่เราควรรู้จักกันค่ะ ค่ะ โดยฮอร์โมนที่เราควรรู้จักนะคะ หนึ่ง ฮอร์โมนคอร์ติซอลนะคะ ซึ่งเป็นฮอร์โมนความเครียดค่ะ ถ้าเกิดว่าเราเครียดมากไปก็จะส่งผลเสียต่อร่างกายของเรานะคะ ก็เครียดมากไปก็ไม่ดีค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเราเครียดอ่อนๆ ก็จะส่งผลดีต่อร่างกายของเราค่ะ โดยเราจะเรียกฮอร์โมนนี้ว่าเป็นฮอร์โมนหลายหน้านะคะ เพราะว่ามันก็ช่วยในการกระตุ้นประสาทแล้วก็ระบบเผาผลาญด้วยนะคะ แล้วก็เอ่อคอร์ติซอลเนี่ยก็ยังช่วยในการอ่า กระตุ้นระดับน้ำตาลในเลือดของเราด้วยค่ะ ก็เป็นฮอร์โมนหลายหน้าจริงๆอะค่ะ เพราะว่าช่วยในแบบหลายด้านจริงๆ ต่อมานะคะก็จะเป็น growth hormone แล้วก็เมลาโทนินหรือว่า ดี เอช อี เอ ค่ะ ซึ่งฮอร์โมนพวกนี้นะคะจะมีลักษณะเฉพาะก็คือในการชะลอวัยของเราค่ะ ก็คือชะลอความแก่ของเรานั่นเองค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นเทสโทสเตอโรนค่ะ หรือว่าแอนโดรเจนค่ะ ฮอร์โมนพวกนี้นะคะจะเป็นฮอร์โมนพลังเพศชายค่ะ ลักษณะเฉพาะของมันนะคะก็คือความหงุดหงิดค่ะ ต่อมาจะเป็น growth hormone แล้วก็เมลาโทนินค่ะ แล้วก็อีกอันก็ โพรสตาแกลนดิน ดี ทู ค่ะ ซึ่งลักษณะเฉพาะของกลุ่มฮอร์โมนนี้นะคะ ก็จะเป็นเพิ่มคุณภาพการนอนหลับให้เรานอนหลับสบายนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นฮอร์โมนออกซิโทซิน แล้วก็เซโรโทนินค่ะ ตัวนี้นะคะจะช่วยในการสื่อสารนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นอะดรีนาลีนแล้วก็นอร์อะดรีนาลีนค่ะ ช่วยในเรื่องในการสมาธิค่ะ ซึ่งนอร์อะดรีนาลีนนะคะ ก็ยังจะช่วยในการกระตุ้นระบบเผาผลาญในร่างกายของเราด้วยค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นเอสโตรเจนค่ะ ซึ่งเอสโตรเจนเนี่ยนะคะจะช่วยเรื่องผิวสวยค่ะ แล้วก็สนับสนุนการสร้างแล้วก็สลายกระดูกด้วยค่ะ อันต่อมาเซโรโทนินค่ะ เป็นฮอร์โมนที่เกี่ยวกับความสุขค่ะ ถ้าเกิดเรามีเซโรโทนินเยอะเราก็จะมีความสุขมากๆเลยค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นเบต้าเอนโดรฟินค่ะ ซึ่งเบต้าเอนโดรฟินเนี่ยนะคะจะเป็นเกี่ยวกับความปลื้มปริ่มแล้วก็มีความสุขเหมือนกันค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นเกรลินค่ะ เกรลินตัวนี้นะคะจะช่วยกระตุ้นการอยากอาหารค่ะ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งที่เป็นตรงข้ามกับเกรลินนะคะ ก็คือเลปตินค่ะ เลปตินนะคะจะช่วยในการควบคุมความอยากอาหารค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นไทรอยด์ค่ะ ไทรอยด์นะคะจะช่วยกระบวนการฟื้นฟูแล้วก็ซ้อมฟื้นฟู ฟื้น ฟื้นฟูแล้วก็ซ่อมแซมร่างกายค่ะ อันต่อมานะคะจะเป็นอินซูลินค่ะ อินซูลินนี่นะคะจะช่วยในการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับกฎทองสามข้อนะคะ ในการนำฮอร์โมนมาใช้ค่ะ โดยในหนังสือเล่มนี้นะคะ จะกล่าวไว้ว่าข้อหนึ่งค่ะ การใช้ชีวิตตามหลักนาฬิกาชีวภาพให้ได้มากที่สุดค่ะ ถ้าเกิดเราใช้ชีวิตตามหลักนาฬิกาชีวภาพ เราก็จะส่งผลให้ร่างกายของเราเนี่ยสมบูรณ์มากขึ้นค่ะ ข้อที่สองนะคะ ก็จะเป็นระบบประสาทอัตโนมัตินะคะ ต้องทำงานอย่างสมดุลค่ะ ดังนั้นเราต้องนอนให้เพียงพอแล้วก็เป็นเวลานะคะ ต่อมาค่ะ ข้อที่สามค่ะ ก็คือหลอดเลือดฝอยค่ะ เป็นปัจจัยพื้นฐานของการทำงานฮอร์โมนทุกชนิดเลยค่ะ โดยหลอดเลือดฝอยนะคะ เรา มันจะมีหน้าที่ในการเชื่อมเลือด เชื่อมเลือด มันจะมีหน้าที่ในการเชื่อมหลอดเลือดดำแล้วก็หลอดเลือดแดงเอาไว้ด้วยกันค่ะ แล้วก็ลำเลีย ลำเลียงสารต่างๆไปยังอวัยวะต่างๆด้วยค่ะ ดังนั้นเราต้องดูแลให้ดีนะคะ ค่ะ ต่อมานะคะ มันมีสองฮอร์โมนนะคะ ที่เราอยากให้รู้จักค่ะ โดยหนังสือเรื่องนี้จะเน้นมากๆเลยค่ะ ก็คือ growth hormone แล้วก็ เมลาโทนิน ค่ะ โดย growth hormone เนี่ยนะคะ จะเป็นฮอร์โมนที่เกี่ยวกับการเจริญเติบโตค่ะ ส่วน เมลาโทนิน นะคะ จะเป็นตัวที่คอยสนับสนุนการทำงานของ growth hormone ค่ะ ทั้งสองตัวนี้นะคะ จะทำงานร่วมกันค่ะ โดยพอทั้งสองตัวนี้นะคะ มันจะหลั่งออกมามากที่สุดในเวลาที่เรานอนหลับค่ะ เพราะว่ามันจะช่วยในการฟื้นฟูร่างกายของเราค่ะ ต่อมานะคะ เรามารู้จักคุณสมบัติ ห้า ชนิดของฮอร์โมนกันค่ะ ข้อแรกนะคะ ฮอร์โมนนะคะ สร้างจากต่อมไร้ท่อแล้วก็ของเหลวในร่างกายค่ะ ต่อมานะคะ ฮอร์โมนค่ะ มันจะถูกส่งไปยังส่วนต่างๆของร่างกายผ่านทางกระแสเลือดค่ะ ต่อมานะคะ ข้อสามค่ะ ก็คือเนื้อเยื่อแล้วก็อวัยวะจะต้องมีตัวรับเฉพาะถึงจะสามารถนำฮอร์โมนไปใช้ได้ค่ะ ก็คือต้องมีตัว receptor นั่นเองค่ะ ข้อสี่นะคะ ฮอร์โมนแต่ละชนิดจะควบคุมยีนในเซลล์เป้าหมายที่ไปถึงค่ะ แล้วก็ข้อสุดท้ายนะคะ ยีนนะคะจะรับฮอร์โมนมา แล้วก็หลั่งเอง แล้วก็ใช้เองในอวัยวะนั้นเลยค่ะ คนที่อายุประมาณแบบอายุสูงแล้วก็จะมีคำถามอยู่ตลอดว่าทำไมเราถึงแก่ชรา ซึ่งหนังสือเล่มนี้นะคะ มีสองทฤษฎีมาให้เรารู้จักกันค่ะ ว่าทำไมเราถึงแก่ชรากันนะคะ ข้อหนึ่งนะคะ ก็คืออนุมูลอิสระค่ะ เพื่อนรู้จักอนุมูลอิสระกันใช่ไหมคะ ก็น่าจะรู้จักกันแหละ ถ้าใครไม่รู้จักก็สามารถไปเสิร์ช Google ได้เลยค่ะ โดยอนุมูลอิสระนะคะ เป็นต้นเหตุให้เซลล์บาดเจ็บแล้วก็เสื่อมสภาพค่ะ ส่งผลให้อวัยวะของเซลล์นั้นๆทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพค่ะ และทำให้แก่ชราไปตามวัยด้วยค่ะ ร่างกายมนุษย์นะคะดำรงชีวิตด้วยพลังงานที่มาจากกระบวนการสร้างพลังงานสองกระบวนการค่ะ ก็คือระบบย่อยอาหารแล้วก็ไมโทคอนเดรียค่ะ ซึ่งระบบย่อยอาหารนี้นะคะ เวลาย่อยอาหารไม่ได้มีแค่บำรุงฟื้นฟูร่างกายของเรานะคะ แต่มันจะมีการสร้างอนุมูลอิสระมาด้วยค่ะ แล้วก็ไมโทคอนเดรียค่ะ เมื่อไมโทคอนเดรียสร้างพลังงานไม่สิ ไมโทคอนเดรียเนี่ยจะเป็นตัวที่สร้างพลังงานจากออกซิเจนให้อวัยวะที่ทำงานตลอดเวลา เซลล์อวัยวะที่มีไมโทคอนเดรียมากที่สุดนะคะ ก็คือกล้ามเนื้อหัวใจค่ะ ตึกตักตึกตัก <laughs> โดยกล้ามเนื้อหัวใจ แล้วก็จะมีตับ แล้วก็มีที่ไตด้วยค่ะ ระหว่างที่ทำงานนะคะ จะปล่อยอนุมูลอิสระออกมาด้วยค่ะ ส่งผลให้อวัยวะที่เป็นแหล่งผลิตพลังงาน แล้วก็พลังงานข้างเคียงนั้น ได้รับบาดเจ็บค่ะ นำไปสู่ความแก่ชราด้วยค่ะ แล้วก็ไมโทคอนเดรียนะคะ มีวันที่จะเสื่อมสภาพด้วยนะคะ โดยจะผลิตพลังงานน้อยลง แต่ว่าจะปล่อยอนุมูลอิสระมากขึ้นค่ะ โดยอนุมูลอิสระที่ปล่อยออกมาเนี้ยนะคะ มันไม่ได้หายไปไหนเลยค่ะ มันจะตกค้างอยู่ในเซลล์ แล้วก็พอปล่อยไว้นานจะส่งผลเสียต่อยีน แล้วก็ลุกลามเป็นวงกว้างค่ะ ร่างกายของเรานะคะ มีการกำจัดไมโทคอนเดรียทิ้ง คล้ายการตายของเซลล์ที่ชื่อว่าอะพอพโทซิสค่ะ เพื่อนสงสัยใช่ไหมล่ะคะว่าอะพอพโทซิสคืออะไร search ดูค่ะ Google ค่ะ เราจะมาพูดถึงฮอร์โมนกันต่อนะคะ โดย โดยทฤษฎีที่สองที่ส่งผลให้แก่ความแก่ชราของเรานะคะ ก็คือการลดปริมาณของฮอร์โมนในร่างกายค่ะ โดยเมื่อเราอายุมากขึ้นฮอร์โมนจะค่อยๆลดระดับลง แล้วก็วิถีชีวิตของผู้คนนะคะ ยังมีส่วนที่ทำให้ฮอร์โมนลดลงด้วยค่ะ เมื่อใดก็ตามที่ฮอร์โมนขาดหายไปนะคะ ระบบควบคุมร่างกายก็จะล้มเหลว กลไกการทำงานแล้วก็การรักษาสมดุลของระบบต่างๆก็จะเสียหายด้วยค่ะ จึงเป็นสาเหตุให้ร่างกายแก่ชราจนไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ค่ะ ต่อมานะคะ เพื่อนๆสงสัยกันใช่ไหมล่ะคะว่า เอ๊ะ ทำไม ผิวจึงหย่อนคล้อยแล้วก็หมองคล้ำแล้วก็รู้สึกเหนื่อยล้า เพราะว่าโกรทฮอร์โมนลดลงจริงๆไหม ซึ่งในหนังสือเล่มนี้นะคะ ก็จะพูดว่ามีผลวิจัยระบุชัดเจนว่าต่อมใต้สมองมีความเกี่ยวข้องกับการเจริญเติบโตของร่างกาย เมื่อมีการศึกษาโกรทฮอร์โมนอย่างจริงจังนะคะ จะพบว่าโกรทฮอร์โมนชนิดนี้จะมีปริมาณสูงสุดเมื่ออายุเข้าสู่วัย ยี่สิบ ปีค่ะ แต่มันจะลดลงเหลือเพียงครึ่งหนึ่งเมื่ออายุ สี่สิบ ปีค่ะ แล้วก็จะลดลงเหลืออีก หนึ่งส่วนสี่ ของปริมาณสูงสุดเมื่ออายุ หกสิบ ปีค่ะ ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเนื้อหาที่อยู่ในหนังสือเล่มนี้ เพื่อนๆ หวังว่าเพื่อนๆคงจะได้รับความรู้มากมายเกี่ยวกับคลิปนี้นะคะ ก็ถ้าเกิดพูดไม่รู้เรื่องตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะคะ ก็ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ฝากติดตามแล้วก็หนังสือเล่มนี้นะคะ ราคา สองร้อย กว่าบาทเองค่ะ บ๊ายบาย